好啦，咁再嚟啦，呢條問題咧唔需要指出嚟嘅，咁但係咧就想問下佢哋啦，拍完呢一套作品之後咧，為佢哋帶嚟最大嘅變化，你哋覺得係咩咧？
อ่ะคำถามนี้ไม่ต้องชี้นะครับก็ต้องตอบทุกคนนะครับอ่าคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Jack and Joker นะครับนำนำการเปลี่ยนแปลงอ่าที่ใหญ่ที่สุดให้ทุกคนคืออะไรครับผม
อ่า อ่าผมก่อนได้ผมมีในใจแล้ว ก็ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนก็คือได้มาเจอแฟนๆที่ต่าง ต่างแบบต่างชาติต่างวัฒนธรรมกันเนี่ยครับ ทำให้ได้มาเจอทุกคนได้มาเจอแฟนๆที่นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าตั้งแต่ผมเคยเล่นซีรีส์มาเนี่ยก็ยังไม่เคยได้มาที่ฮ่องกงเลย
咁佢就話最大嘅變化應該就係可以嚟到見到大家嚟自唔同文化、唔同地方嘅 fans 啦。咁佢話因為佢拍咗咁耐劇以嚟咧，都係第一次嚟到可以香港見到 fans 咁樣。
你哋開唔開心啊？Happy happy，we all happy。
นี่เหมือนกันครับ
Yeah。好啦，繼續咧，仲有邊位係？
ก็สำหรับผมก็เปลี่ยนแปลงหลายอย่างเหมือนกัน ก็คือตัวเองด้วยเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ได้มาเจอทุกๆคนมาเจอพี่ๆที่น่ารักต่างๆเนี่ย ก็รู้สึก มีความสุขมากๆ
咁佢話其實都有好多唔同嘅嘢有變化嘅喺佢生活入面。咁其中一個可能就係、誒、可以有多啲機會見到唔同嘅人啦，見到大家啦，見到 fans，見到唔同嘅演員咁樣樣。
好，講。
ครับสำหรับผมก็รู้สึกดีครับที่ว่าทุกคนอ่าที่ผมสิ่งที่ผมแบบไม่เคยได้ทำก็ได้มาทำครับในชีวิตนี้ไม่เคยได้ได้ทำก็แบบได้ลองทำอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ได้รู้จักแบบว่าพี่ๆเขามาอะไรเงี้ยหรือแบบ แฟนคลับทุกคนก็รู้จักผมมากขึ้น ใช่ครับ ก็ดีใจครับผม
咁佢就話誒好開心啦，即係佢個變化咧，就可能係佢有機會可以做啲佢之前誒人生入面未試過做嘅嘢，咁佢而家都做到啦。咁亦都可以識到 fans 啦，多咗多咗 fans 識佢啦，咁亦都識到其他演員啦，咁佢都覺得呢個係一個變化。
ครับผมผมก็เปลี่ยนแปลงเยอะเลยครับ อะไรที่ เคยทำได้ทำหนักขึ้น อย่างเช่นทำงานครับ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เราลงทุนกันเอง ก็เลยต้องทำงานใช้หนี้กันหนักขึ้นเลยครับ อะไรที่ได้มาแฟนมีตปกติหนึ่งวันเราทำงาน ตอนนี้ต้องมาก่อนหนึ่งวันเพื่อมาถ่ายหนึ่งรายการหาตังค์เพิ่ม หนักขึ้นเยอะเลยครับงานผมแล้วทุกวันนี้ยังไม่หมดเลยครับ เยี่ยม
咁佢就分享咗就係話一個誒，佢覺得即係有啲嘢佢做過啦，咁但係佢而家咧就做得更勁，做得更多，就係例如話誒工作啦，就好似呢套劇咁啦，因為佢哋自己投資嘅，咁所以佢要自己出錢啦，咁佢都要賺錢嚟冚翻條數。咁佢就話誒，好似
好貼地啊！呢一個形容。
好似嚟嚟 fan meeting 咁樣樣，咁佢話平時可能就嚟一日嘅啫，但係咧而家要嚟多一日，就提前嚟多一日，就嚟呢度拍節目咁去賺翻啲錢。
好期待拍節目啊！可以大家留意住啊！哇！
แม่ถือโอกาสระบายความในใจอะครับ โอ้ ก็จริงๆก็ก็มีคล้ายๆกันครับ แต่ว่าเพิ่มมาก็คือ ผมรู้สึกว่าผมได้มีมในซีรีส์นี้เยอะขึ้นเลยครับ แบบมีมอะไรที่เป็น digital footprint ที่ ที่มันจะอยู่ตลอดไปครับ อย่างเช่น character เจสซี่หรือว่า ลุงขับรถอะไรเงี้ยครับ มันจะอยู่ตลอดไป แล้วถ้าผมมีลูก ลูกก็จะเห็นครับ ครับผม
咁佢話誒，其實都同大家係大同小異嘅嗰啲轉轉變。咁但係其中一個咧就係話多咗啲 meme 圖啊。咁就係例如話頭先都已經講到係阿 Jessie 呢個咁樣嘅，
係Jessie 化妝師嗰個。
係啦。咁佢就話之後如果佢有小朋友嘅話咧，咁佢啲小朋友都會見到呢啲 meme 嘅喎。咁就係即係永遠都會留喺度㗎啦，呢一啲誒 meme 圖。
係啦，變咗 P 圖係咪 P 圖變咗 Jessie 啊，同大家一齊永遠都好，繼續啦。
ครับก็ส่วนของผมก็ เอ่อจริงๆต้องบอกก่อนครับว่าการที่ได้มาทำงานกับ วาย ดับเบิลยู พี บี เนี่ยตอนแรกผมจะได้รู้จักกับพี่พร้อมจะเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าพอหลังจากมีซีรีส์ Jack and Joker ขึ้นมาเนี่ยทำให้ได้มาเจอกับพี่หยินพี่วอพี่บอลแล้วก็น้องๆทุกคนเลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ แล้วก็ได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆครับที่เห็นว่าพี่เวลาเขาอยู่ด้วยกันก็น่ารักกันดีเวลาเราเห็นอยู่ในจอยกันมีความสนุกสนานเวลาเราไปเที่ยวกันเวลาไปเตะฟุตบอลกันข้างนอกเนี่ยมันทำให้ได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ แล้วก็ในส่วนของ character ของซีรีส์ก็ทำให้ผมได้เจอ character ใหม่ๆด้วยเหมือนกันที่คิดว่าตัวเองอาจจะทำไม่ได้ไหมหรือจะไปไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือนเหมือนบททดสอบอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเราผ่านมันไปได้
เดี๋ยว
ครับ
เขาจะจดหน้าหนึ่งแล้วนะ
你抄緊入面啊！
อ่านภาพอ่ะเออ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เราพูด
อ๋อ
加油，A 仔！
咁啱啱誒พี่มาร์ค佢就話啦，誒其中一個最大嘅轉變係工作啦。咁因為佢話佢之前咧主要都係識阿พี่พร้อม嘅，咁但係嚟到拍呢個 Jack Jack and Joker 之後咧，就識到更加多嘅演員啦、พี่言พี่ว啦，同埋其他嘅細佬們啦。咁佢就話又多咗斬獲咗新嘅友情啦，同埋唔同嘅新關係啦。咁之後佢哋都有一齊出去玩啊，出去踢波啊咁樣樣。咁同埋誒，如果係拍戲嗰方面咧，就有啲角色啦，就係有啲新嘅角色，可能佢之前從未誒飾演過嘅，咁對佢嚟講都係一個挑戰。
叻啊叻啊，係啦，犀利犀利。好啦，俾啲掌聲叻仔先。好啦，繼續啦。
เขาแปลแปลได้หมดเลยเหรอ เราเราแบบลองลองลองวิชาแบบพูดศัพท์ยากๆ
佢話要講啲好難嘅字挑戰下我個翻譯。
好想知喎，咩咧？係。
อ่ะคือคืออ่ะอย่างผมเนี่ยตอนก่อนเล่นซีรีส์ผมรู้สึกว่าผม ผมตัวบาง แล้วผมแบบอยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากเพิ่มน้ำหนักในการในการเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดินกุลเลยเลยยุเลยสุดเลยใช่ครับลากมูก ใช่เราก็แบบว่าคือตอน แล้วพอแบบพอแบบออกไปไปถ่ายจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันมันไหลอยู่เลยกูล ใช่แบบว่าแลบบูมอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลอกกู แล้วเขาก็แบบว่า
เขาไม่จดต่อแล้วอ่ะเขาคือ
เขาเขายังแปลไม่ได้
แบบพี่เขาอยู่อย่างเงี้ย
เขายังแปลที่เรา
นั่นแหละมันก็เลยแบบว่ามันมันมันเลินกูลแบบที่ผมรีคุ้นไปนิดนึง แต่ว่าแต่แต่ว่าแต่ว่ามันก็ดีที่ผมแบบว่าเออตัวแบบหลานหนู มากมากขึ้นครับ ใช่
Okay, enough. Okay.
yes yes yes
咁佢啱啱就用一啲即係泰國嗰啲年青人中意講嗰啲潮語嗰啲叫
係。
ภาษาลูใช่ไหมครับ
哦，
เปลี่ยนกลุ่มมากลูกครับ
啊，ขอบคุณครับ咁佢啱啱就話誒，佢拍呢套劇之前咧，就覺得自己係一個比較即係瘦弱少少嘅人嚟嘅。咁佢一直都好想增加自己嘅體重咁樣樣。咁佢覺得誒，咁佢都一直揾辦法啦。咁佢最後拍完出嚟咧，都覺得自己好似都有成功，即係增重到，即係個人冇咁再再咁瘦弱啦。咁都覺得好咗。
一仔恭喜你啊！你認完呢一段之後咧，冇嘢難到你噶啦。恭喜你畢業啦！
我希望我而家啱。
係，好啦，繼續繼續。
ครับก็อ่า
ยากๆเลยยากๆเลย
ใช่ก็วางยาพี่เขาเกินไป งั้นก็จริง ๆ สิ่งที่ทุกคนพูดมาก็มันก็คล้ายกันเลยครับ แต่ว่างั้นก็ขอขอบคุณเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นขอบคุณแทนนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆอย่างที่พวกเราตั้งใจทำขึ้นมาหรือว่าอ่าแลกกับอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าหรือว่าทุกๆอย่างที่ให้กับอ่าซีรีส์เรื่องนี้ให้ให้ซีรีส์เรื่องนี้ได้เข้าออกมาสู่สายตาผู้คนและก็ทำให้พวกเราได้รู้จักพวกคุณนะครับ ก็ต้องขอบคุณจริง ๆ นะครับ
咁佢就話其實轉變咧都係相似嘅，大同小異嘅啦。咁但係咁佢就想用多謝去取代啦。咁其實佢就一直即係非常之感恩啦，大家一直都咁努力去拍呢套劇啦。咁即係就算即係幾攰都好啦，即係用呢個累誒呢個攰咧，可以去交換到大家嘅誒喜愛咧，都係值得嘅。咁佢都好開心呢套劇最後可以即係俾咗大家收睇到啦。咁非常之感謝大家。
係你哋嘅喜愛喺邊度啊？俾多啲喜愛佢哋先，給他們感覺到你們的喜愛啊！好啦，跟住落嚟咧，再問多條問題先，係關於咧我嘅喺入面嘅一啲嘅造型啊。咁因為咧，其實入面有好多唔同嘅造型啊嘛，想問對佢自己嚟講咧，有冇話最有意思係邊一個造型咧
ใน
？Jessie 係咪都係化妝師？
ในในเรื่อง Jack and Joker นะครับ
出晒嚟啦，係啊。
พี่วอนมีหลายๆ character นะครับ ส่วนตัวนะครับชอบลุคไหนมากที่สุดครับพี่
係啦，Which one is your favorite？
ลุคไหนล่ะครับ
你哋最中意邊一張啊？最喜歡的是 Jessie，最中意係 Jessie 係咪啊
อะไรนะครับ ครับผมชอบเจสซี่ครับ
佢中意 Jessie。
？Why? Because she's very beautiful.
เพราะว่า เพราะว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่ห่างไกลตัวมากเราเราไม่เคยแต่งแบบนี้ไม่เคยแสดงแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราได้มีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับในในตัวเจสซี่เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีทักษะในการแสดงมากขึ้นต้องขอบคุณเขามากเลยครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมแต่งหญิงได้สวยมากจริงๆผมรู้สึกว่าผมสวยอ่ะก็
สวยสวยเองอะ
ครับก็คือมี plan ว่าจะแบบรับงานอีเวนต์สองสองคนด้วยสมมติเขาจ้างเจสซี่อ่ะผมก็จะทำงานของเจสซี่แล้วก็วอก็ทำงานอีกกะหนึ่งนะครับก็รับสองงานได้เลย
啊，咁佢就係咯，最中意 Jessie 呢個角色啦。咁佢就話因為呢個佢其實冇諗過自己都可以扮女仔，即係佢覺得呢個係同佢本身距離非常之遠嘅一個誒角色啦。咁佢都話，都話飾演咗之後咧，就有獲得咗一個新嘅經驗啦。咁誒佢都覺得同埋咧自己嘅 acting skill 呢個演技咧都有進步到嘅，喺飾演咗 Jessie 呢個角色之後啦。咁同埋佢覺得自己扮女裝真係好靚，係啦。咁佢而家咧，佢話佢都有計劃㗎啦。佢話如果之後咧有任何嘅誒金主啦，想揾佢
金主都出埋嚟係。
扮係啦，有任何嘅老闆啦，想揾佢拍兩個角色咧，Jessie 或者係 War 咁樣樣咧，佢都可以飾演到嘅。佢話咁就可以分兩個檔期啦，一個檔期可以飾演 Jessie 啦，另一個檔期就可以飾演自己 War 咁樣。
現場有冇金主啊？有冇金主？
มีสปอนเซอร์ไหมครับสปอนเซอร์คนไหนอยากจ้างให้เป็นเจสซี่อย่างนี้
係啦。誒，反而其實咧嗰個造型咧，我想問埋阿燕啊，係啦，咁多個造型，有冇話最中意邊個造型？係咪都係 Jessie 咧？
แล้วพี่หยินชอบลุคไหนของพี่วอมากที่สุด
你中意我啊？你中意我點嚟？
ไอ้
個個都懂。
ตรงนี้หรือเปล่า
個相可唔可以出多次嚟啊？唔好意思啊，
เดี๋ยวขอรูปใหม่
我哋要重溫啊！我哋想見 Jessie 姐姐啊，阿叔妹妹啊， <laughs> 我老啲啊，Jessie 妹妹啦又係啦。嗱有誒金髮扮 model 個造型啦，有 waiter 啦、醫生等等啦。而西裝個係結婚嘅嘛，好似係，
ในจริงๆจริงๆแล้วก็ชอบในหลายๆลุคครับแทบทั้งหมดมันมัน
係啦。
character มันชัดเจนหมดเลยที่พูดบ่อยๆก็จะเป็นเจสซี่ฮะแต่ว่ามันถูกพูดบ่อยเกินเปลี่ยนก็ได้ครับ
嗯，其實佢話好多。
นี่ มีอีกหนึ่งอันที่เห็นแล้วรู้สึกชอบจริงๆคือเป็นอันนี้ฮะนี่หัวทองเลยครับ character นายแบบคือวิธีการพูดผมชอบวิธีการพูดเขามากครับเวลาพูดเนี่ยเขาจะปลอมตัวได้เนียนมากให้เขาสาธิตให้ดูไหมครับ
เอามาโยนอีกแล้ว
誒，佢頭先就話誒，其實大家誒咁多個角色都好中意嘅，咁但係佢就話因為 Jessie 咧太太常講提及到啦，咁佢就話咁佢要揀另一個啦，咁佢就揀誒金髮嗰個 model look 啦，因為佢覺得誒阿 P 喎飾演呢個角色嘅時候咧，佢都有一個即係講嘢嘅方式都唔同咗，跟住佢就要阿 P 喎即席示範一下。
誒，係啦，嗰個風格講嘢嘅感覺，好啦，ready，ready。
สวัสดีค่ะไม่ใช่ อ๋อเจสซี่เจสซี่
嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟。
สวัสดีครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ ขอ อยากแก้ไขได้ไหมครับ
覺得演得好嘅，俾多啲鼓勵先。蘇蘇，加油啊，好叻啊！好啦，咁再嚟啦，問多條問題啦。睇完呢一個造型之後，係想問咧燕和嘅，咁就係咧，知道佢哋拍攝完之後咧，無論係因為休假工作啦，都去咗好多唔同嘅地方啦，有冇話有啲嘅小故事可以同大家分享咧？
คำถามนี้สำหรับพี่หญิงกับพี่วอนะครับก็หลังหลังจากการถ่ายทำเรื่อง Jack and Joker นะครับพี่หญิงพี่วอก็ได้มีโอกาสได้ไปหลาย ๆ ที่เพื่อที่จะไม่ว่าจะเป็นพักผ่อนการพักผ่อนหรือว่าไปทำงานก็ตามนะครับ มีแบบเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นระหว่างแบบการเดินทางที่แบบไม่เคยเล่าให้อ่าแฟนคลับทุกคนฟังไหมครับ ระหว่างแบบไปที่ต่างประเทศหรือว่าเอ่อต่างจังหวัดอย่างนี้ครับผม
มีครับมีเกิดขึ้นล่าสุดเลยครับ
有㗎，新鮮滾熱辣最新發生嘅
โอ้โหอันนี้ประสบการณ์ใหม่ๆมาก
係新嘅經驗。
誒，好想聽啊，係。
พูดได้เป็นมุกขำๆไง นี่ไงแบบที่มาฮ่องกง ผมผมติดตมครับ
哦，佢話嚟香港嘅時候，佢棘咗喺海關嗰度。
และและที่สำคัญผมนามสกุลหว่องใช่ไหม
重要嘅係佢嘅姓係黃，係咪？
พนักงานนามสกุลหว่อง
嗰個入境處職員都係姓黃嘅。
我好有緣分啦，係啊。
ไม่ให้ผมเข้า
哦，佢唔俾佢入境。
個罪名係咪你太靚仔啊？
หรือเพราะว่าหล่อหล่อเกินไปหรือเปล่า
แต่ว่ามันก็มันก็ตลกดีครับจริงๆมาบ่อยครับที่ฮ่องกงก็มาบ่อยแต่ว่าเข้าใจได้มันก็เป็น policy ครับมันต้องตรวจเข้มๆอะไรครับก็
嗯，佢話其實都成日嚟嘅，頭先講笑嘅啫。咁佢話，咁佢都明白嘅，呢個係即係係入境處海關嗰邊嘅要求，即係檢查要比較嚴格少少嘅。
係啊，我哋好嚴謹㗎。好啦，我咧有啲咩故事可以分享咧？
พี่วอมีเรื่องราวอะไรที่สามารถแชร์ให้แฟนคลับบ้างไหมครับ
แชร์ให้แฟนคลับเหรอครับ ที่ยังไม่เคยเล่าเหรอ
ครับผม
โอ้โห คือจริง ๆ มีเยอะมากในระหว่างการเดินทาง ที่แต่เราพูดไม่ได้ เราให้รายการเมมเต็มพูดดีกว่า ใช่ มันคือเราถ่ายไว้หมดครับ ในรายการเมมเต็มก็รอดูในรายการเลยว่าเราไปทัวร์ที่ไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ รอดูได้ครับ
佢話其實有好多事情發生嘅，咁但係佢而家就唔講俾大家聽住啦，因為佢話想大家去睇佢嗰個節目《Man Dem》，咁大家就喺個節目裏面睇啦。
犀利啊！呢個最好嘅推廣方式啊！
เป็นโฆษณาที่ดีมากเลย
ใช่ครับ ขายของเลย
係佢話係啊係推銷俾大家。
希望佢哋都拍多啲視頻啦，我睇佢哋嗰個咧拖住隻手，哦，下一個地方嗰個視頻好好睇，呢個唔使翻俾你哋聽啦。好，我哋直接咧就不如俾多啲歡呼聲同掌聲，多謝八位，我哋分享咗好多小故事啊！